อายุ 54 เดือน ทักษะ ขว้างลูกบอลลงตะกร้าในระยะห่าง 1.5 เมตร อุปกรณ์ 1. ลูกบอลยางบีบ 2. ตะกร้าขนาดใหญ่ แนวทางปฏิบัติ 1. ผู้ฝึกขว้างลูกบอลยางบีบ โดยยกแขนขึ้นเหนือไหล่ เหวี่ยงไปข้างหลังให้เด็กดู 2. ผู้ฝึกยืนอยู่ข้างหลังเด็ก ยื่นลูกบอลยางบีบให้เด็ก และจับมือเด็กยกขึ้นเหนือไหล่ เหวี่ยงแขนไปข้างหลัง แล้วขว้างลูกบอลยางบีบออกไปข้างหน้า ค่อยๆ ปล่อยมือเด็กจนเด็กเริ่มทำได้เอง 3. ผู้ฝึกให้เด็กขว้างลูกบอลยางบีบแบบมีเป้าหมาย โดยขว้างลงในตะกร้าใบใหญ่ โดยทำให้เด็กดูก่อน แล้วจัดให้เด็กยืนห่างจากตะกร้า 2-3 ก้าว จับมือเด็กขว้างลูกบอลยางบีบลงตะกร้า ค่อยๆ ปล่อยมือเด็กจนเด็กทำได้เอง 4. ผู้ฝึกค่อยๆ เพิ่มระยะห่างจนถึง 1.5 เมตร